ทางอนุแพทยสภาใช่ไหมฮะได้ มาแถลงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการที่ มีการร้องเรียนว่าแพทย์นะประพฤติตน ผิด วินัยแพทย์จรรยาแพทย์ในการช่วยเหลือหรือรักษาคุณทักษิณที่โรงพยาบาลตำรวจชั้นสิบสี่นั่นนะครับ โดยสรุปว่า มีการ ลงโทษงด พักใบประกอบวิชาชีพแพทย์สองรายนะครับแล้วก็ประกาศตักเตือนหนึ่งรายแต่ไม่ได้เปิดชื่อแต่ผมคิดว่าวันนี้ก็คงจะรู้ชื่อกันหมดแล้วนะว่าเป็นใครบ้างอะไรต่างๆเห็นสำนักงานข่าวอิสระเปิดเผยชื่อมามีทั้งตำรวจมีทั้งราชทัณฑ์อะไรต่างๆทำนองนั้นนะครับ แต่สิ่งที่ท่านจะได้ยิน ภาษาที่พูดออกมาเนี่ยนะฮะเช่น ให้ข้อมูลหรือเอกสารทางการแพทย์ไม่ตรงกับความเป็นจริง นะครับหรือว่าไม่มีพยานหลักฐานเชิงประจักษ์ ว่ามีภาวะวิกฤตอะไรต่างๆเนี่ยจะไปจำอะไรมันมากนะฮะ คิดแต่เพียงว่าการให้ข้อมูลหรือเอกสารทางการแพทย์ไม่ตรงกับความเป็นจริงก็คือ เป็นเรื่องเท็จนะ นะเช่น ออกความเห็นทางการแพทย์เป็นเท็จอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ นะหรือเอกสาร แม้กระทั่งเวชระเบียนที่ต้องการขอแล้วไม่ก็ได้มันยากเย็นนักอะไรต่างๆนี่นะมันจะมีรายละเอียดแล้วมันก็เป็นเท็จอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นะก็เลยใช้คำพูดว่าเป็นข้อมูลเอกสารทางการแพทย์ที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง ส่วนไม่มีพยานหลักฐานเชิงประจักษ์ว่ามีภาวะวิกฤต ก็คือว่าคุณทักษิณเนี่ย ไม่ได้เจ็บป่วย